การสร้างป้ายเปลี่ยนสถานะแบบแสดงรูปภาพ ป้ายเปลี่ยนสถานะแบบแสดงรูปภาพ เป็นป้ายข้อความที่จะแสดง ต่อเมื่อผู้ใช้นำเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางไว้บริเวณ Rollover Area รูปภาพจะแสดงออกมา การนำไปใช้ส่วนใหญ่มักจะนำไปใช้เพื่อความ น่าสนใจในงาน โดยเมื่อผู้ใช้งานนำเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางตำแหน่งที่ต้องการ วาง Rollover Area ก็จะปรากฏรูปภาพออกมา วิธีการสร้าง ป้ายเปลี่ยนสถานะแบบแสดงรูปภาพ ก็จะไปที่ Insert Standard Option เลือก Rollover Image จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Open รูปขึ้นมาเพื่อให้เราทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาใช้ในการทำ Rollover Image เมื่อเลือกได้แล้วให้คลิกเลือกปุ่ม Open นะคะ ค่ะ ในกรณีที่ภาพเราเลือกมีขนาดใหญ่กว่า stage ของโปรเจกต์ของเราจะปรากฏหน้าต่างให้ทำการจัดการกับรูปภาพว่าเราต้องการ ที่จะตัดส่วนเกินออกไป หรือปรับขนาดให้พอดีกับ stage ของโปรเจกต์ของเรา โดยทั่วไปส่วนใหญ่จะทำการ ปรับขนาดให้พอดีกับ stage ของโปรเจกต์ของเรา เพื่อที่จะทำให้ภาพที่เราต้องการ ครบถ้วนตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการดับเบิลคลิกภาพที่เรานำเข้ามา หน้าต่างของ Rollover Image จะปรากฏมาในแท็บ Rollover Image แสดงรูปภาพที่เราเลือกเข้ามา และในส่วนของ Appearance นั้นทางโปรแกรม Captivate ได้ ให้เครื่องมือในการจัดการภาพแก่เรามา 2 อันก็คือ Transparency เป็นการกำหนดความโปร่งใสให้กับรูปภาพ Transparent Background เป็นเครื่องมือที่ใช้ตัดฉากหลังของภาพ ถ้าเราต้องการตัดฉากหลังของภาพออกก็ให้คลิกเลือกที่ Transparent Background ค่ะสำหรับ แท็บ Option เป็นแท็บที่เราใช้ในการกำหนดช่วงระยะเวลาในการแสดงกรอบข้อความว่าต้องการให้แสดงกี่วินาที และเริ่มต้นช่วงเวลาใด แท็บ Audio เป็นแท็บที่ใช้กำหนดหรือนำเข้าไฟล์เสียงเข้ามาใช้งานในป้ายเปลี่ยนสถานะแบบแสดงรูปภาพ แท็บ Size and Position เป็นแท็บที่ใช้ในการกำหนดตำแหน่งและขนาดของป้ายเปลี่ยนสถานะแบบแสดงรูปภาพ ค่ะ เมื่อเรา กำหนด ส่วนต่างๆของภาพได้แล้ว ก็คลิกเลือกโอเคนะคะ ค่ะ ใน Stage เราจะพบกับวัตถุ2ชิ้นนั่นคือ Rollover Area และ Image ค่ะ ให้เราคลิกเลือก Rollover Area ไปวาง ครอบในส่วนที่เราต้องการ ค่ะ ในที่นี้เราก็จะนำ Rollover Area ไปวางครอบในส่วนของรูปผลไม้นะคะ เมื่อนำเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางไว้ที่ข้อความ ค่ะ เมื่อนำเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางไว้ที่ข้อความ ผลไม้ แล้วให้แสดง ข้อความขึ้นมา ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องคลิก Rollover Area ไปครอบข้อความ ของผลไม้ และเรายังสามารถคลิกที่รูปภาพ Image ไปวางไว้ยังตำแหน่งและปรับขนาดที่เราต้องการได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อ วางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถตรวจสอบดูว่ามีการแสดงป้ายข้อความ เมื่อเราวางเคอร์เซอร์เมาส์ไปแตะที่ข้อความของผลไม้ โดยกดปุ่ม F4 เพื่อแสดงทั้งโปรเจกต์ หรือกดปุ่ม F3 เพื่อแสดงสไลด์ที่เรากำลังเลือกอยู่นะคะ ในขณะที่ระบบกำลังแสดงเรายังไม่เห็นภาพ จนกว่าจะเอาเคอร์เซอร์เมาส์ไปวางไว้ในบริเวณ Rollover Area ค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จสิ้น การสร้างป้ายเปลี่ยนสถานะแบบ แสดงรูปภาพแล้วนะคะ